อืม
ค่ะส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะน้ำก็ท่วมไปยังจุดศูนย์กลางของเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าระดับน้ำก็จะค่อยๆลดลงอะค่ะแต่ว่าเรื่องของการคมนาคมขนส่งด้วยรถโดยสารสาธารณะสถานีอาเขตนะคะก็คือสถานีขนส่งน้ำก็ท่วมเข้าไปในพื้นที่เรียบร้อยแล้วหรือแม้แต่ สถานีรถไฟนะคะน้ำก็ท่วมเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เลยต้องมีการวางแผนบริหารจัดการนะคะสำหรับประชาชนที่ได้มีการจองตั๋วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรถไฟไม่สามารถจะวิ่งไปจนถึงสถานีเชียงใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของผู้โดยสารที่จะต้องเดินทางเข้ามาในเขตเมืองเชียงใหม่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจะให้บริการเป็นรถยนต์ค่ะคือรถไฟเนี่ยจะวิ่งไปถึงได้แค่ลำปางเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะนั่งรถยนต์ต่อไปนะคะก็จะให้บริการแบบนี้ไปจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายรวมถึงใครที่ต้องการจะคืนตั๋วนะคะก็สามารถจะขอคืนค่าตั๋วได้ช่วงจากสถานีลำปางถึงเชียงใหม่นะคะ
อืม
ขอคืนได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งหรือหากผู้โดยสารที่มีต้นทางปลายทางเหนือขึ้นมาจากสถานีนครลำปางไม่มั่นใจในการเดินทางก็สามารถจะขอคืนตั๋วได้เต็มราคาที่สถานีรถไฟทุกแห่งได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีต่างๆการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะมีการกำหนดจุดเอาไว้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องอัปเดตสถานการณ์กันทุกๆวันกันแล้วกันนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ รอบนี้นี่ต้องบอกว่าเชียงใหม่นี่หนักจริงๆนะผมวันก่อนเห็นภาพเนี่ย โรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลเนี่ยก็ท่วมแบบ น่าจะ ครึ่ง เลยเข่าขึ้นถึงเอวเลยแม้แต่สถานีโทรทัศน์อะคุณนันทิยา สถานีโทรทัศน์ที่เชียงใหม่อะของ
ค่ะ
NBT นะดูในโพสต์ของ เพื่อนใน Facebook เนี่ยเข้าไปถึงห้องส่งเลยอะ
น้ำเข้าไปในสตู
อ๋อเข้าไปในสตูดิโอเลยโอ้โฮแล้วก็
อืม ค่ะ
นี่คือนี่เราก็ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนนะครับซึ่งในเรื่องของสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยทาง จิสด้าหรือว่าสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนนะครับก็ได้เผยแพร่ภาพจากดาวเทียม Sentinel 2B นะครับบันทึกเอาไว้เมื่อ 5 ตุลาคมเนี่ยเป็นภาพที่แสดงถึงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์น้ำปิงล้นตลิ่งนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ของอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็อำเภอแม่ริมนะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ชุมชนที่อยู่อาศัยของประชาชนและเส้นทางคมนาคมรวมถึงพื้นที่เกษตรด้วยนะครับ ภาพแบบนี้ก็เขาก็ส่งไปให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อที่จะเอาไปวางแผนแก้ปัญหา ดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันต่อไปนะครับถ้าดูจากภาพเนี่ยโอ้โหแบบ เมืองเชียงใหม่ถูกล้อมไปหมดแล้ว ด้วยน้ำ นะฮะ เต็มไปหมดเลย นะครับเนี่ยนะโอ้โฮนี่
ค่ะ
คือพื้นที่ไปเป็นเกาะเลยเห็นไหมน้ำเข้าไปแทรกซึมทุกๆบริเวณเลยนะครับทั้งที่แม่ริมทั้งที่อำเภอเมือง นะครับเนี่ยถึงบอกว่านี่เป็นครั้งที่หนักที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะดูภาพนี้ของหน่วยกู้ภัยก็ได้นะคะ กู้ภัยฮุก31โคราชนะคะ ก็ เป็นทีมกู้ภัยมูลนิธิพุทธธรรมการกุศล จากโคราชเนาะเขาก็ ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะฮุก31โคราชใช้โดรนบินเก็บภาพ น้ำที่เข้าท่วมบ้านเรือนในเขตตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะซึ่งอันนี้เป็นรอบที่2ของปีนี้แล้วนะคะ จะเห็นเลยว่า มันไปหมดแล้วอะค่ะถนนหนทางต่างๆเนี่ยแล้วก็
อืม
ท่วมสูงด้วยนะคะบางพื้นที่1เมตรบางพื้นที่สูงกว่า2เมตรนะคะย่านเศรษฐกิจกลางเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ก็ท่วมไปหนักหน่วงมากต้องอพยพนักท่องเที่ยวบางส่วนไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ตามทั้งโรงแรมทั้งบ้านเรือนก็ไม่สามารถที่จะสัญจรเข้าออกพื้นที่ได้ต้องเร่งให้ความช่วยเหลืออพยพพาไปยังจุดที่ปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในมุมสูงที่ เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยไม่รู้ยิมมีภาพหรือเปล่า มันจะมีโรงแรมอยู่โรงหนิงจำชื่อโรงแรมไม่ได้อะโรงแรมอะไรนะ ที่เขาใช้วิธีการ กั้นน้ำอะ
อ๋อ
โรงแรมเดี๋ยวนะยิมจำชื่อได้ไหมพี่เป็นคนจำชื่ออะไรไม่ค่อยได้
อาๆๆๆ
โอเคใช่แชงกรีล่าแชงกรีล่า
โรงแรม Shangri-La อา
<clears throat> คุณเคยเห็นอันนี้ไหมวัดชัยวัฒนารามอะ วัดชัยวัฒนารามเขาจะมี
อืม
เขาอยู่ริมแม่น้ำเนาะเขาอยู่ริมแม่น้ำแล้วเขาจะมีไอ้ตัวแท่นที่มันจะสามารถยกขึ้นได้แท่นเป็นแท่งแบบแท่งปูนแท่งเหล็กใหญ่ๆเลยอะ พอถึงเวลาที่น้ำมันจะมาเยอะๆเนี่ย เขาก็ได้มีการทำไอ้แผ่นกั้นแบบนั้นไว้แชงกรีล่าก็ทำลักษณะเหมือนกับที่วัดชัยวัฒนารามทำเลยค่ะ
อืม
เขาทำเป็นแผ่นเหล็ก ขึ้นมาแล้วก็ปิดกั้นมวลน้ำอะอย่างแข็งแรงคือหลายพื้นที่ใช้เพียงกระสอบทรายเนาะแล้วกระสอบทรายอะมันไม่สามารถจะทนแรงต้านของน้ำได้แต่ที่เนี่ยเขาก็ใช้หลักการเดียวกันกับที่วัดชัยวัฒนารามเลย
อื มๆ
นี่เขาทำเป็นแหล่งแผ่นเหล็กแล้วพอถึงเวลาเนี่ยแผ่นเหล็กนี้ก็สามารถเอาออกได้เหมือนที่วัดชัยอะค่ะพอถึงเวลาที่ไม่ใช่หน้าน้ำเนี่ยแผ่นเหล็กนี้ก็จะหุบลงไป
อืม
เป็นราบๆอยู่กับพื้นนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเมื่อไหร่เนี่ยแผ่นเหล็กนี้ก็จะถูกกั้นขึ้นมา เพื่อที่จะกันน้ำไม่ให้เข้าไปยังพื้นที่
อืม
อันเนี้ยคนก็ชื่นชมมากนะเพราะว่านี่คงเป็นการ ลงทุนของทางโรงแรมเองอะแล้วเราเห็นเลยว่ามันได้ผล มันได้ผลเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่เข้าไปในพื้นที่ของโรงแรมเลย เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
เออดูมั่นคงดูมั่นคงแข็งแรงดีนะ
ใช่มันดูมั่นคงแข็งแรงมันไม่ใช่แค่กระสอบทรายทุกวันนี้เรายังต้องขนกระสอบทรายกันอยู่เลย
เออ
ทุกวันนี้ต้องขนกระสอบทรายอยู่เลยนะคะ
เออ แล้วที่สำคัญคือว่า มันพอน้ำแห้งก็เก็บ แล้วใช้ได้นาน ใช่ไหมแต่ไอ้กระสอบทรายเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
มันเป็นวัสดุสิ้นเปลืองอะ
อืม
ใช้แล้วก็มา เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็มันก็หายไปกับน้ำบ้างวัน รอบที่แล้วจำได้ไหมที่เชียงใหม่เนี่ย ที่ในเมืองเลยเนี่ยน้ำพัดกระสอบทรายปลิวแบบ น้ำแรงๆอะกระสอบทรายเอาไม่อยู่
แล้วบางทีถ้าแบบถุงทรายรั่วทรายไปอุดตามท่อก็ต้องมีการแบบเก็บทรายเก็บอะไรกันก็
อา
มันก็เป็นเรื่องที่แบบ นะก็ต้องเป็นภาระและงบประมาณในการไปจัดการอีก
เออ นี่มีคนผมเห็นในคอมเมนต์เยอะเลยนะบอกทางหน่วยงานภาครัฐควรจะไปดูงานนะเอามาใช้ตรงไหนยังไงได้บ้างนะเพราะว่าในเชิงการลงทุนผมก็ว่ามันก็คุ้มค่านะมันอาจจะลงทุนสูงแต่ว่ามันใช้ได้นาน
เอาจริงๆอย่างที่ฉันบอกไงว่าที่วัดชัยวัฒนารามก็ทำ
อืม
นั่นแปลว่าหน่วยงานภาครัฐไม่ใช่ไม่รู้ เพียงแต่ว่า เขาจะทำ แบบนี้ ยังไงแค่นั้นเองอะ
อา
แล้วก็จะลงทุนหรือเปล่าด้วยนะคืองานเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของงบประมาณงบประมาณคงจะใช้งบประมาณมหาศาลแหละเพียงแต่ว่าถ้ามองว่าสถานการณ์มันจะ
อา
แย่ไปมากกว่านี้ทุกปีทุกปีมันต้องถึงเวลาที่ต้องลงทุนแล้วไหม
อา
ในการที่จะแก้ไขปัญหาเพราะไม่อย่างงั้นแล้วถ้าหากว่าเจอแบบนี้กันตลอดเวลาเนี่ยเศรษฐกิจแย่นะคะ
อืม อืมคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยสถานที่อย่างเช่นโรงพยาบาล นึกออกไหมเราเห็นภาพโรงพยาบาลถูกน้ำท่วมเครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ยคนบอกเฮ้ยจะทำทั้งเมืองไม่ได้ ก็ต้องริเริ่มสิว่าจะเริ่มกันตรงไหนไม่ใช่แบบ ร้อยวันพันปีก็กระสอบทรายอยู่นั่นน่ะ
อืม
ถูกไหมแล้วก็จัดซื้อกันทุกปีกระสอบทรายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อกันทุกปีแล้วก็ปัญหาอย่างที่หนิงบอกมันก็จะมีปัญหาเรื่องมันก็ไปอุดตันในท่อระบายน้ำก็เป็นปัญหาต่อเนื่องยืดเยื้อกันไปอีกอันนี้นะเขาก็ไม่เสียหายอะไรไปศึกษาวิจัยดูว่าจะมาปรับใช้ตรงไหนยังไงบ้าง นะครับ
คือมันต้องคิดถึงระยะยาวแล้วอะ
เออ ครับเพราะว่าเนี้ยเราต้องเจอแบบนี้
อืม
อีกแน่นอนบ่อยๆแบบเนี้ย
ทุกปี แล้วหนักขึ้นใช่
สภาพอากาศมัน เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ นะ
ค่ะ ค่ะ
อืมๆ อะโอเคนะครับเรื่องของน้ำท่วมเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ